มันเส้นดานมันจะว่ามันอันเรื่อง
มาต่อครับตลาดนัดเชียงหวางอำเภอเมืองจังจังหวัดยโสธรเฮาครับ
เออถ้าท่านได้เห็น ควายประเภทผูนะครับควายน้อย
นะพี่น้องเบิ่งอันนี้เศร้าเก็ดครับตัวละเศร้าเก็ด
เออมันได้แลนหนีจากแม่เป็น
กล้วยเมีย
ควายของหางยิ้มนี่แหละครับ ครับ ลูกๆนี่แหละครับ
ราคาทอกันเหมือนเตี่ย
ถ้าท่านได้เห็นก็จับไว้ให้นะครับเด้อ
เศร้าเก็ดทั้งสามตัวครับ พี่น้องเบิ่งครับ
เออจับไว้แล้วก็มาแจ้งที่ผมก็ได้ครับ
เศร้าเก็ดทั้งสามตัวเลย พี่น้องเบิ่ง
เออ มันบ่มีเสียกนะครับเด้อเสียกบ่ได้ผูก
สูงประมาณร้อยยี่ครับร้อย ร้อยยี่สิบบวก
เพราะว่า
ทั้งสามตัวนะ
ไอ้ลูกๆเพิ่นเอาลงกับมันแลนหนีจากแม่มัน
กล้วยแม่ทั้งสามตัว
แต่ยังตามหาบ่เห็นอยู่ถ้าท่านได้เห็นก็จับไว้นะครับเด้อเอ่อผูกไว้มัดไว้แล้วก็มาหาผมก็ได้ครับ
นะพี่น้องสนใจครับ ขอเบอร์โทรนั่นหลาเอ้ย
แปดสิบห้าร้อยแม่
เออที่ได้เมาหนึ่งนี่ดอกครับ
ขอเบอร์โทรนั่นล่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ผมว่าน้องลูกๆ
ศูนย์เก้าสี่
ใจดีดีครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ครับผม
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดจากสายลูก
ยโสเฮานี่นะครับ
อยากสวยเอามันมาได้ลูกเด้อสาธุ
ครับผมครับ
โอ้อากาศร้อนครับโทรศัพท์ ก็ร้อน ชมบรรยากาศไปครับ
เออสำหรับสินน้ำใจนี้นะครับเด้อลูกๆไม่ให้ครับ
กระท่อนกระแท่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โทรศัพท์ร้อนแดดก็ร้อนง่วงข้วยก็ร้อน
ถ้าท่านใดจับได้ก็ จำไว้แล้วมาแจ้งครับ ผูกไว้มัดไว้แล้วก็มาแจ้งได้ที่ผมนี่แหละครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ค่าสินน้ำใจนั้นรับรองว่า เออนี่ครับ
เอาละครับ เก้าห้าครับ
บ่หน่อยก็หลายล่ะ ครับผม
พอแล้วสองหมื่นบาทเก้าห้า
สวัสดีครับ
นะครับเก้าห้านะครับ
เอาเอาเอาต่อต่อรองเลยครับต่อรองรถ อยากได้เท่าไหร่ครับนี่
จะได้หมื่นเก้าพันห้าครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทกล้วยแม่นะครับแม่แม่
พ่อแม่ย่างดี
แม่สาว <laughs> แม่สาวเอาพี่น้องเบิ้ง
เอาละครับพ่อใหญ่อบตสทกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท เอาพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับสามารถต่อรองได้นะครับผม
ได้
เอาเบอร์บอกเบอร์โทรได้ครับถ้าพี่น้องสนใจ
ว่าจะต่อบ่ต้องจะบ่ได้บ่ได้
<laughs>
ผมข่อยมันบ่ข่อยมัน
เออ
เมียเหยียบถิ่มบ่ได้ยังกันนะ
เมียเมียเหยียบแต่เอามา
มันบ่มันผิดสังเกตออกจากบ้าน
มามาจากไสครับผม เอาเอามันหมานครับมันหมานผมยางต่อกัน โอ้หาหมองของยาก สวัสดีครับพ่อลุง อันนี้เปิดตัวละตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวละสิบห้าร้อยสองหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวละสองหมื่นสิบห้าร้อยครับกล้วยแม่ทั้งสองบ่ครับผม ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งเนาะตัวละตัวราคาเท่ากันบ่
ครับราคาต่อ
สองหมื่น สิบห้าร้อย
ครับครับ
เปิดไปสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้ครับ ตัวเถิกกับราคาทอกันตัวแม่กับราคาทอกัน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่อรองหน่อยนะครับพ่อลุง ครับผมเอาพี่น้องเบิ้งครับ ราคาประหยัดครับรุ่นราคาประหยัดพี่น้องต้องการไปเลี้ยง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทสามารถต่อรองหน่อยเนาะเอาเอาฝากเบอร์โทรแน่นอนพ่อลุง
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สองหก
สองหก
สองแปด
สองแปด
สองหกหกครับ
สองหกหกจากไสครับพ่อลุง
อำเภอไชยมูลครับ
อำเภอไส้มุ่นเอามันมันหมานนะครับเด้อสาธุ ผมขออนุญาตย่างก่อนครับ บรรยากาศครับของสนาม บรรยากาศครับ
เจ็ดร้อยเอาบ่
เอาต่อรองกันครับต่อรองกันไปเดี๋ยวก็ได้ขายแล้วล่ะครับ
เท่าไหร่ ก็หาร้อยใต้ไปไอ้ขอเขาเจ้าจังร้อยเขาเจ้าว่าหาร้อยขายลูกดังทีนี่ไปขอเขาเจ้าเอาดอก
บรรยากาศ สวัสดีครับเอา อันนี้แม่ลูกบ่ครับเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดหกหมื่นสองพันเอาพี่น้องเพิ่นนะครับแม่ลูก เปิดไปหกหมื่นสองพันบาทครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบบวก ตัวแม่ ร้อยยี่สิบบวกนี่ลูกแม่ลูกเถอะครับ
แม่ครับ
ลูกกับลูกกับลูกแม่ด้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ลูกกับลูกแม่ครับเปิดไปหกหมื่น สองพันบาทต่อรองหน่อยเนาะครับ เปิดไปหกหมื่นสองพันบาทสามารถต่อรองได้ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสามสี่
ศูนย์ห้าสามสี่จากไสอันอ้าว
จากกัสมาศ
สามารถบ้านเฮาตัวละเอียดบ้านเฮาตัวสาธุนะครับมันหมานมันหมานเอาเงินเมียบ้านเฮา ชมบรรยากาศครับแดดมันร้อนแห้ง ร้อนแห้ง นะลองเบิ่งบรรยากาศของสนามกัน พ่อลุงครับสวัสดีครับ อันนี้จะได้เท่าไรพ่อลุงนี่
เศร้าไป เศร้าแปดห้าร้อย
เศร้าแปดห้าร้อยครับเศร้าแปดห้าร้อยเอาพี่น้องเบิ้ง
ตัวร่องบ่ได้
ครับเบิดเริ่มต่อมองขายคือเศร้าแปดห้าร้อยเลย นะครับให้พี่น้องเบิ้งครับ เศร้าแปดห้าร้อยบ่ให้ต่อครับ <coughs> แต่พ่อลุงก็บ่ให้ต่อมองขายเลย
เขาไว้ไว้สิให้หา
ครับเออขันมาไว้ไว้ให้ลดลงให้ห้าร้อยแล้วว่ะ
ให้ผู้มาไทย
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆพ่อลุง นี่พี่น้องสามารถเอาไปเลี้ยงได้ครับเปิดไป สองหมื่นแปดพันห้าร้อยฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
โอ้ยผมจื้อบ่ได้หรอก
มาจากไสครับ
มาจากอำเภอตะกา
โอ้ตะการพืชผลอุบลเนาะ
ครับ
ครับครับมันหมาได้พ่อลุงเด้อ แต่เงินเมียบ้านอยู่ดอกตอนนี้เพราะว่า ผมขออนุญาตยานนะครับเด้อ ครับทางคนก็ซื้อน้ำกล้วยนะครับมันฮ้อนแห้ง ครับพี่น้องชมบรรยากาศครับนี่คือ ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเฮาครับ แดดครับมื้อนี้เปิดสี่โมง สนามมื้อนี้เปิดสี่โมงครับนี่คือโซนของกล้วยนะครับ งัวแม่นี่ไอ้กล้วยแม่นี่เขาปางสางงามเลยศิลปะ นายห่างกำลังต่อรองอยู่ครับนายห่างกำลังต่อรองกันอยู่
ขายบ่นี่ พันห้า พันเจ็ด
ขาดสาม พันเจ็ดคือสองพันเนาะ
ขายบ่โอ้ยซื้อให้สองพันขาย
เอาแบบนี้พอว่าไม่ยาก พอแล้วพอแม่ไหนขอขอเนี่ย เศร้าสองร้อยพอพอเดี๋ยวเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวร้อยหกสิบ ว่าที่เขาก็มันยึดกันอยู่ก็
อืม ได้ขายดอกกันพอลูกได้ขายอยู่เดี๋ยวจะได้ก็ได้ขายแล้วเรา ครับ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 ผม สวัสดีครับเอาอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้ากล้วยเถอะกล้วยแม่ครับ
กล้วยแม่ครับ
กล้วยแม่ทับไป สี่หมื่นห้าครับพี่น้องเบิ่ง สี่หมื่นห้าพันบาท
เจ้ายัง
อ้วน สี่หมื่นห้าพันบาท ได้ครับ ติจูงต่อไปดิครับบัดเอาเอาไป มันหมานนะครับฝากเบอร์โทรว่าครับ
บ่มี
โทรเพิ่นบ่มี
บ่
เออเออเออบ่มี
โทรศัพท์ก็บ่มีป้า
เออเอ้ยด้วยด้วยด้วยมาจากไสครับเอา
อุบล
มาจากอุบลมันหมานนะครับได้สาธุเป็นยังบุญยังพุทธได้ขายดอกเขา
ตามเพิ่นแน่เพิ่นขายจักบาทนี่
ขายอะไรเนี่ย
ขายไรมาได้ครับนี่
ผมขายสามหมื่นครับ
สามหมื่นที่ทวนทวนนี่บ่
ถ้าผู้ที่โทรหามันบ่ได้เลยแต่กล้วยตัวมันงาม
แม่สามหมื่นนี่ครับขายแล้วพอลูกขายแล้วนี่สามหมื่น
สีละเอียดไป
เพิ่นขีดสีแล้วนะครับนี่เราขายแล้วสามหมื่นบาทครับตัวนี้ นี่คือได้ห่างซื้อแล้วครับสีสีนี่
สวยเนาะ
สวยสวยสวยครับสวยสามหมื่นบาท
สวยคือผู้ขายเนาะเนี่ย
เอาให้นี่ผู้ขาย
ผู้ขายเบอร์โทรอยู่โทรมาผมเห็นหมดเลย
เออ
เอาไปซื้อๆเนาะ
เอาไว้ซื้อๆเอาเอา
อยากมีกล้วยเนี่ยบอกเลยผมรับซื้อคือกัน
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่
ของ ผาเวทอุบลประสัน
ผาเวียดอุบลเนาะ
โทรหาเพิ่นครับไปขายกล้วยเนี่ยบัดเด้อ
ครับครับขายไว้
ซื้อเนี่ย
นี่คือราคาที่นายห่างซื้อแล้วครับนี่สามหมื่น
ของผาเวทอุบลประสัน
สามหมื่นส่วนนี่ครับนี่เพิ่งเอาที่ได้ห่างซื้อแล้ว
ตัว
ครับผม เราขอบคุณหลายนะลุง เอาเพิ่งบรรยากาศ นี่ไทยของทั้งสนามมันแดดหัวกล้วยต้องเขาห่ม สวัสดีลุง เปิดตัวได้ครับนี่
โอ้ยสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยโอ้พี่น้องเบิ่งนะกล้วยแม่กล้วยแม่สาว สองหมื่นห้าร้อย สองหมื่นห้าร้อยบาท ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
เออ
อืม ยาวไปเลี้ยงได้ครับราคามินิราคาประหยัด สองหมื่นห้าร้อย อันที่ได้แล้วเคยต่ำกว่าสองอยู่ดอกที่น้องพ่อลุง
เออน้อยๆมันจะได้ขายแล้ว
อ่าฝากเบอร์โทรพ่อลุง เออจะได้ขายเดี๋ยวมันมาได้ครับได้ขอบคุณหลายๆครับ
เอามาเปิดตัวนี้มา
อืม ใช่ครับ งามงามเอาให้ลูกมา สวัสดีครับลุง
ดีดี เปิดไป
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สามห้านี่
เปิดสามหมื่นห้าครับพี่น้องมึงเอาเด้อแม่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 สาวหน่อยบ่ครับแม่แม่สาวใหญ่ บ่แม่สาวหน่อย
สาวกลาง
สาวกลางพร้อมทอมทับรถบ่ครับ
บ่ถึงดอก
บ่ทันถึงบ่เอาให้เบิ่งไทยนะครับงามมื้อดินแม่น สูงประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่กันพ่อลุง ร้อยสามถึงบ่
สามสิบนี่
ครับ ร้อยสามสิบนี่นะครับ
ถึงซ้ำบ่
อืม บ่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 ถึงกับสูสีหรอครับ เปิดไปสามสิบ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันนี่แหละครับ งามเป็นตะเลียงครับแม่นี่ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับเบอร์ใดพ่อลุง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่สองหนึ่ง
ศูนย์สี่สองหนึ่ง
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่จากไสครับผม
จากโคกเงาไซมุน
ขายไส้มุ่นนะครับมันมานะครับเด้อได้เงินเมียบ้าน
บ้านโคกเงา
บ้านบ้านโคกเงานะครับเอาตามเบอร์โทรนั่นแหละครับหาพ่อลุง ผู้ใดสนใจนะครับ ผมขออนุญาตได้ครับบัตร เสียหวัดดีครับ ได้มาจากเตอเราเนี่ย
โอ้ยมีคุยหน่อยนั่นตัวเดียวครับ
โอ้เปิดไลฟ์ไปได้ล่ะนี่
เปิดสองหมื่นหกครับ
เปิดสองหมื่นหกแม่แม่สาวคือบักเทิกหน่อย
เทิกหน่อยครับ
เทิกหน่อยเปิดสองหมื่นหกครับพี่น้องเบิ่ง เปิดสองหมื่นหกพันบาท พี่น้องเบิ่งครับ ต่อรองไหนนั่นล่ะ สองหมื่นหกพันบาทครับ ต่อรองได้ พี่น้องต้องการเอาไปเลี้ยงเชิญ สามารถติดต่อได้เบอร์ใดลูก
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แปดสาม
แปดสาม
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่ มันมานั่นแหละเด้อ
ครับผมครับผม
เสียเสีย <laughs> พอยางต่อดอก นั่นนี่นะครับบรรยากาศ ตัวใดครับตัวนี้บ่ เปิดหลายเปิดได้เอานี่
เปิดสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับแม่สาว
แม่สาว พร้อมพร้อมทับเป็นบ่นี่
พร้อมผสมเลยครับ
พร้อมผสม
เป็นแม่
สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยสามารถต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ครับผมเอาให้พี่น้องเบิ่งไทยก็สูงประมาณเท่าไหร่เอา
สูงร้อย
สามบ่
ร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามครับพี่น้องเบิ่งเด้อแข้งขา ตัวขี้ตัวอ้วน เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
แมน
เอาตัวนี้เด้
ตัวนี้เปิดที่สามหมื่นเจ็ด
เปิดสามหมื่นเจ็ดครับ
ให้สาวกัน
แม่สาวคือกันครับ พี่น้องเบิ่ง สามารถต่อรองได้ทั้งสองตัวนะครับครับผมเอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ต่อรองอะไรทั้งสอง ราคาคุยกันได้
สี่หมื่นกว่ากับสามหมื่นกว่าพี่น้องสนใจตัวใด ก็สามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์นี้ครับ
ครับผมศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสาม
สี่เจ็ดสามสามจากไสครับเอา
ครับ ผู้ใหญ่อำเภอตะการจังหวัดอุบล
เอาเอามันหมาตลาดเด้อ
ครับผมขอบคุณ
สาธุ ชมบรรยากาศรอบสนามไปครับ นี่แหละครับควายกลาย นี่คือสนามโคกระบือ ตลาดนัดเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ สำหรับคลิปนี้ขอ เรียนราคาควายให้พี่น้องได้รับทราบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี